เมื่อพูดถึงนาทีนี้ผมมั่นใจว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จัก kpop demon hunter เพราะเรื่องนี้มันดังมากและมันเป็นกระแสสุดๆใน Netflix ถึงแม้ว่าคนที่ไม่เคยจะดูหนังเรื่องนี้ แต่ทุกคนก็ต้องเคยได้ยินเพลงเหล่านี้แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเพลงนี้
Refreshing. My little soda pop.
หรือว่าเพลงนี้
We're going up.
ถึงแม้ว่า kpop demon hunter จะฉายทาง Netflix นั้น แต่รู้หรือไม่ว่าความจริงแล้ว Original นั้นมันเป็นของ Sony มาก่อน และ Sony คิดผิดมากที่ทำอย่างนี้ไป Sony คิดผิดยังไงเหรอ ผมจะมาอธิบายครับ โอเค ก็คือเรื่องก่อนอื่นแรกเริ่มนั้น kpop demon hunter นั้นถูกถ่ายทำโดย Sony Picture Animation ซึ่งถ้าใครเคยคุ้นเคยกับ Sony Picture Animation มาก่อนก็น่าจะรู้จักเรื่อง Spider-Verse ทั้งสองภาค นั่นคือตัวอย่างของ Animation น้ำดี Spider-Verse ทั้งสองภาคนั้นก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก แต่ไม่รู้ว่าอะไรมาดลใจให้ Sony ตัดสินใจขายเรื่องนี้ ก็คือ Sony นั้นได้ตัดสินใจขาย kpop demon hunter ให้กับทาง Netflix โดยขายเป็นราคา 20 ล้านดอลลาร์ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งบอกเลยว่านี่มันเป็นความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ของ Sony มาก เพราะว่า Sony นั้นไม่ได้มีความมั่นใจในแอนิเมชันเรื่องนี้เลย ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม Sony มันถึงไม่มั่นใจในแอนิเมชันเรื่องนี้ เพราะแอนิเมชันของ Sony ที่ถ่ายทำก่อนหน้า เช่น Spider-Man Into Spider-Verse ทั้งสองภาคก็ประสบความสำเร็จได้ดี และคนก็ชอบแอนิเมชันของ Sony จึงทำให้ผมยิ่งงงว่าทำไม Sony นั้นถึงไม่มั่นใจในเรื่องนี้ ซึ่งแน่นอนว่าการที่ Sony ขายให้ Netflix นั้นก็กลับกลายเป็นการทำสิ่งที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดของ Sony มันจะเป็นยังไงเหรอ มาอธิบาย
Refreshing. My little soda pop.
Kpop Demon Hunter นั้นเปิดตัวได้ ตอนที่ผมพูดถึงในนี้ kpop demon hunter ได้กลายเป็นหนังของ Netflix ที่ทำยอดรับชมได้สูงสุดตลอดกาลของ Netflix ซึ่งสูงกว่าประมาณ 300 กว่าชั่วโมงเลยทีเดียว ซึ่งมันก็สูงมากที่เจ็บใจนั้นก็คือ production ของแอนิเมชันเรื่องเนี้ยมันกินทุนสร้างไปทั้งหมด 100 ล้านดอลลาร์ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งมันก็ไม่ได้สูงอะไรมากขนาดนั้น พอ Netflix รู้ว่า kpop demon hunter นั้นมียอดที่รับชมที่สูงมาก เขาก็เลยตั้งใจที่จะทำอย่างหนึ่งที่ Sony นั้นคาดไม่ถึงก็คือทาง Netflix นั้นได้เอา kpop demon hunter ไปเข้าฉายในอเมริกาโดยฉายแบบจำกัดโรงประมาณ 2,000 ต้นโรงซึ่งถือว่าน้อยมากเพราะหนังเวลาเข้าฉายมันจะฉายประมาณ 3,000 กว่าโรงเกือบ 4,000 โรงแต่นี่แค่เอาไปฉายประมาณ 2,900 กว่าโรงสรุปว่ามันทำรายได้เปิดตัวไปได้ถึง 18 ล้านดอลลาร์ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งนี่เป็นแค่เปิดตัวสัปดาห์แรกและสัปดาห์เดียวที่ขอรายงานออกมา และนี่เป็นแค่เปิดตัวแค่ประเทศเดียว ซึ่งมันก็สูงมากจริงๆ ก็ถือว่า Netflix นั้นสามารถทำกำไรได้เรียบร้อยแล้วจากการซื้อแอนิเมชันของ Sony ซึ่ง Sony ก็บอกเลยว่ามันคิดผิดมากจริงๆ ที่ตัดสินใจขาย kpop demon hunter ไปให้กับ Netflix แต่หลายคนก็บอกว่าที่ Sony ไม่อยากเอา kpop demon hunter เข้าฉายโรงเพราะว่ากลัวมันเจ๊งหรือเปล่า เพราะว่าเวลาหนังมันเข้าโรงอ่ะ เช่น kpop demon hunter มีรายงานมาว่าทุนสร้างประมาณ 100 ล้านดอลลาร์ล้านเหรียญสหรัฐ ถ้าเอาเข้าโรงใช่ไหมเราก็ต้องจ่ายค่าโปรโมทประมาณครึ่งหนึ่งของทุนสร้างหนัง ก็คือประมาณ 150 ล้านดอลลาร์ล้านเหรียญสหรัฐ และเอาเข้าฉาย ซึ่งการที่ทำรายได้ให้ได้ประมาณไม่ขาดทุนนั้นเท่ากับว่า Kpop Demon Hunter ต้องทำรายได้ประมาณ 200 ล้านดอลลาร์ล้านเหรียญสหรัฐมากขึ้นไป Sony ก็ไม่อยากแบกรับความเสี่ยงเอาไว้ ซึ่งผมก็เข้าใจได้ แต่ว่าที่ผมไม่เข้าใจก็คือนั้นแอนิเมชันของ Sony ก่อนหน้านั้น ก็บอกเลยว่ามันประสบความสำเร็จมากคืออย่างที่เห็นคือ Spider-Man ของ 2 ภาคที่ทำรายได้ไปได้อย่างงดงาม เพราะฉะนั้นถ้า Sony ลองเสี่ยงเอาเรื่องนี้เข้าไปฉาย มันก็อาจจะไม่ขาดทุนไม่อะไรถ้าทำอย่างว่าแอนิเมชันเรื่องก่อนหน้าของที่ Sony เอาเข้าฉายนั้น มันก็บอกเลยว่ามันก็ทำรายได้ได้ค่อนข้างที่จะพอใจหน้าทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นบอกไม่เข้าใจว่าทำไม Sony ถึงไม่ยอมกล้าเสี่ยงเรื่องนี้ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นแอนิเมชันที่มีความแตกต่างมาก เป็นเกี่ยวกับเรื่องที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นพล็อตเรื่องที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งบอกเลยว่ามันขายได้อยู่แล้ว เป็นแนว musical Sony ตัดสินใจผิดพลาดเหมือนที่ดิสนีย์นั้นตัดสินใจเอาเรื่อง Red Panda ของเรื่อง Panda แดงที่เอาเข้าฉาย Netflix โดยตรง บอกเลย Sony คิดผิดจริง ซึ่งก็ถือว่าเป็นกำไรของ Netflix เต็มๆ เพราะนอกจากนี้ Netflix ยังจะสามารถทำรายได้คืนและไม่แน่อาจจะได้กำไรคืนด้วยซ้ำเพราะว่า 3 วันที่ปล่อยมา 18 ล้านดอลลาร์ในสหรัฐเป็นเพียงรายได้แค่สัปดาห์เดียวเท่านั้น เป็นไปได้ว่า Netflix นั้นจะทำรายได้ได้จากเรื่องนี้อย่างแน่นอน ก็บอกเลยว่า Sony คิดผิดมากที่ทำอย่างนี้